ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันว่าได้เล่นคอมพิวเตอร์นะคะ ชายหญิงท่านใดที่ฝันว่าตัวเองได้นั่งทำงานหน้าคอมประมาณนี้นะคะ หรือจะเล่นเกมจะอะไรก็ช่างที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ เราจะมาบอกความหมายกันว่าจะดีมากดีน้อยแค่ไหน แล้วก็มีเรื่องอะไรที่จะต้องระวังกันบ้าง ช่วงนี้ถ้าเกิดคุณฝันว่าคุณได้นั่งเล่นคอม อย่างแรกที่คุณต้องระวังเลยคือเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่นั้นจะเข้ามาในลักษณะที่หลอกลวงคุณ เข้ามาหลอกให้คุณทำนู่นทำนี่ หรือโดยเฉพาะหลอกเรื่องลงทุนนะคะ ให้สังเกตตัวเองว่าช่วงนี้มีใครหน้าใหม่ มีใครหน้าแปลกเข้ามาหาคุณแบบนี้บ้างไหม ให้ระวังให้ดีๆด้วยนะคะ คนโสดก็เช่นกัน รับรองเจอคนมาหลอกแน่นอน คนที่เข้ามาช่วงนี้ถือว่ายังไม่ใช่คู่แท้ แล้วก็ตั้งใจมาหลอกประมาณนี้เลย ให้ระวังดีๆด้วย ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว คู่ครองอาจจะมีกิ๊กนะคะ อาจจะมีไปแอบคุยกับคนอื่น อาจจะมีนอกมีใน สังเกตให้ดีๆด้วย แล้วก็สิ่งที่จะต้องระวังอีกเรื่องนึงคือเรื่องความเครียด ช่วงนี้คุณอาจจะเครียดกับสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานนะคะ เดี๋ยวพูดเรื่องงานก่อน การงานบ้าง การงานช่วงนี้งานจะมีเข้ามาให้ทำมากหน่อย ใครที่ทำงานประจำช่วงนี้อาจจะปวดหัวกับเจ้านาย อาจจะปวดหัวกับเอกสาร แม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานคุณจะรู้สึกอึดอัด จนบางครั้งโอ้อยากลาออกแล้ว แต่ให้ทนไปก่อนนะคะ ให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนก็แล้วกัน รับรองจะดีขึ้นแน่นอน การเงินก็เหมือนกัน การเงินยังถือว่าไม่ ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ เพราะว่ายังเป็นลักษณะที่รับมาจ่ายไปยังมีมาให้จ่ายอยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังแล้วก็เซฟตัวเองให้ดีๆด้วยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่จะต้องระวังคือให้ระวังเรื่องคำพูดคำจาของตัวเองด้วยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เวลาจะพูดอะไรให้คิดก่อน อย่าพลั้งปากพูดนะคะ เพราะว่าฝันแบบนี้เขาว่าปากพาจนเลยนะคะ ให้ระวังไว้ด้วย ส่วนตัวเลขนำโชคถามว่าซื้อได้ไหม ซื้อได้นะคะ ตัวเลขนำโชคได้แก่เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ เลขเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด แล้วก็สี่เจ็ด ประมาณนี้นะคะ คือตัวเลขนำโชค จับไขว้กันไปมาได้นะคะ คือตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันนี้ การแก้ฝันสำหรับความฝันนี้เขาบอกว่า อย่างที่บอกให้ระวังคำพูดกับให้ระวังคนแปลกหน้า ก็คือพยายามอย่าไปพูดจาอะไรกับใครมากมาย หรืออย่าเพิ่งไปให้ความหวังกับใครนะคะ ถ้าเกิดจะให้ดีตามความเชื่อของคนโบราณก็คือทำบุญใส่บาตรสวดมนต์ไหว้พระหลังตื่นนอน บางคนก็ไปแก้ฝันกับห้องน้ำก็มีนะคะ ล้างหน้าแล้วบอกว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้เราเดือดร้อนได้สาธุประมาณนี้เนาะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ